sadoodta diaries เทปนี้นะครับ เป็นเทปที่สองแล้วนะครับ ในทริปของอีสานแซ่บนัวของเรานะครับ ไปเที่ยวหนองคายกันครับ
นี่เนี่ยผมวิ่งเลียบแม่น้ำโขงมานะครับเพื่อที่จะไปที่อำเภอสังคมนะฮะ วิ่งผ่านมาตั้งแต่จากเชียงคานผ่าน อำเภอปากชมแล้วก็มาถึงตรงนี้นะฮะ ตลอดแนวของแม่น้ำโขงช่วงนี้น่าสนใจมากเพราะเขาจะมี เกาะแก่งค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ใช้ดูอย่างหนองปลาบึกตรงนี้เนี่ย จะสังเกตว่ามี แก่งหินขนาดใหญ่เยอะมากเลยอยู่กลางแม่น้ำเลย นะนูน ยาวอย่างนู้นเลยนะฮะ
แล้วก็มาแวะกินข้าวเที่ยงกันครับ ที่ครัวไม้น้ำนะฮะจุดนี้นี่อยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นภูห้วยอีสานนะครับ ห่างตัวอำเภอสังคมประมาณสักสิบกิโลได้นะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะไปนอนกันที่อำเภอสังคมนะครับ เป้าหมายของเราเนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่วัดผาตากเสื้อครับ อยู่ตรงอำเภอสังคมเลยฮะ ไปเดินสกายวอล์กกันครับ เพราะว่าสวยมากๆนะ ก็พอเรามาถึงอำเภอสังคมนะครับ ถ้าเรามองจากตัวอำเภอเลยนะ ขึ้นไปข้างบนเราจะเห็นวัดผาตากเสื้ออยู่ไม่ไกลมากนะครับ เหมือนกับ มองทะแยงขึ้นไปนี่ก็เห็นแล้วนะฮะสำหรับตัววัดผาตากเสื้อ แต่ ความจริงก็คือ ถ้าเราจะขึ้นไปเที่ยวที่นี่เราต้องเหมือนขับรถอ้อมนะครับ ขับต้องขับเลยไปอีกนะฮะ ประมาณสักสิบกิโลแล้วจะถึงทางเลี้ยว และขับรถขึ้นเขาไปอีกเจ็ดกิโล ก็รวมแล้วก็ประมาณสักสิบเจ็ดกิโลนะสำหรับ จากอำเภอสังคมขึ้นไปที่วัดผาตากเสื้อนะฮะ
พามาชมวัดผาตากเสื้อนะฮะตรงนี้เขาจะมีสกายวอล์ก เป็นทางเดินกระจกนะฮะ จะพาไปชม จุดชมวิววัดผาตากเสื้อ
เพื่อเป็นสิริมงคลเสริมบุญบารมีกับตัวแล้วก็บุตรหลานของเราได้นะโยมนะ
เอาละครับเดี๋ยวเรา มาลองเดินบนสกายวอล์กบ้างนะครับต้องถอดรองเท้าก่อน นะ แล้วก็ ก็มีรองเท้าให้ใส่ เลือกคู่หนึ่ง
แล้วก็ตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ เรากลับมาที่ตรงทางขึ้นภูห้วยอีสันนะฮะ กะว่าจะไปชมทะเลหมอกตอนเช้านะครับ อ๋อ แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยได้แต่มายืนดูฝนนะครับ แล้วเดี๋ยวฝนซาซะหน่อยเราอาจจะต้องเดินทางต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวคงไม่ได้ขึ้นภูห้วยอีสันนะครับ สำหรับวันทริปนี้นะฮะ เอาไว้ทริปหน้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ขับรถกลับเข้าตัวเมืองสังคมนะครับ ปรากฏว่าเห็นว่าฝนซาไปพอดีนะครับ แล้วก็เห็นหมอกขึ้นสวยมากเลยฮะ ตรงวัด ผาตากเสื้อ เราเลยตัดสินใจขับรถขึ้นไปดูวิวข้างบนอีกครั้งนึงฮะ กะว่าจะได้เห็นหมอกสวยๆนะ ก็ขึ้นมาถึงด้านบนนะครับ ยังมีฝนตกอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าได้เห็นหมอกแบบนี้นะ สวยฟรุ้งฟริ้งเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวเราตรงไปหนองคายกันเลยนะครับ แต่ว่าระหว่างทางเดี๋ยวไปแวะอำเภอศรีเชียงใหม่กันหน่อย
คลิปนี้ครับเราเดินทางมาถึงอำเภอศรีเชียงใหม่แล้วนะฮะอำเภอนี้นี่อยู่จังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจนี่เขาบอกว่าเป็นอำเภอที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตรงข้ามกับนครหลวงเวียงจันทร์พอดีนะครับ ถ้าเราอยู่ที่เวียงจันทร์มองตรงมาตรงข้ามก็จะเป็นอำเภอนี้แหละนะฮะอำเภอศรีเชียงใหม่ ก็เลยมาแวะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศที่ศรีเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นถนนที่เลียบลำน้ำโขงเช่นเดียวกับฝั่งเวียงจันทร์นะครับ ก็จะมีถนนเลียบลำน้ำโขงเหมือนกัน ตรงนี้จะมีร้านอาหารอยู่หลายร้านนะฮะ เลียบแม่น้ำเนี่ย แต่ถนนเมนหลักเนี่ยจะอยู่ขนานกับเราห่างไปห้าสิบเมตรเองนะครับ ทางขวามือเราเนี่ยนะฮะ ผมมาจอดรถตรงนี้นะครับ เพื่อจะถ่ายวิวที่นครหลวงเวียงจันทร์ให้ดูนะครับ เขาจะอยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้จะเป็นลานโล่งกว้างทีเดียวเนี่ย มีร้านหมูกระทะ อยู่แนวนี้หลายร้านเหมือนกันนะครับเลียบลำน้ำโขง ฝั่งเวียงจันทน์ที่ผมจำได้ตอนเย็นมาดูพระอาทิตย์ตกสวยมาก มานั่งกินส้มตำบริเวณนี้ โอ้นี่มีหลักกิโลด้วยฮะหนองคายห่างจากที่นี่ห้าสิบสี่กิโล ท่าบ่อสิบห้ากรุงเทพหกร้อยเจ็ดสิบสี่ มีบอกสิงคโปร์ด้วย ไปดูด้านหน้า หลักกิโลนี้กันหน่อย เราอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่แล้ว ห่างเวียงจันทน์หนึ่งกิโลเมตรหนึ่งกิโลเมตรที่ว่าคือ ข้ามฝั่งลาวเอง
แล้วก็มาถึงจังหวัดหนองคายนะครับพลาดไม่ได้ต้องมาจุดนี้ก่อนเลยนะฮะคือริมแม่น้ำโขงนะครับตรงบริเวณตลาดท่าเสด็จนะฮะแล้วก็ยาวเรื่อยไปนะฮะริมแม่น้ำโขง ยาวเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้จะเป็นเหมือนกับสวนสาธารณะ กลางเมืองเลยนะฮะเพราะมีคนมาออกกำลังกายมาเดินเล่นมาขี่จักรยานกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เรามากินร้านอาหารชื่อว่าโจ๊กช้อนทองแต่ว่าเป็นอาหารที่เขาขายอาหารเวียดนามด้วย
โจ๊กช้อนทอง แค่โจ๊กนะ
ร้านโจ๊กช้อนทอง
ปลาร้าทรงเครื่องปลาร้าทรงเครื่อง
อันนี้เมนูนะฮะ
ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะข้าวเหนียวหนึ่งจาน
ไหนดูหน้าร้านก่อน นี่
ไม่ยังไง
พอดีเห็นคนเยอะ แบบว่าต่อคิวรอเพียบเลย เดี๋ยวให้ดูหน้าร้านนะ นะครับ ร้านโจ๊กช้อนทอง ขายดีมาก
แล้วก็มื้อเช้านะครับผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะฮะตลาดโพชัยนะครับที่ตัวเมือง หนองคายนะครับอยู่ติดกับบขสเลยนะครับ ที่นี่เนี่ย จะมีร้านอาหารเวียดนามนะฮะอาหารพื้นบ้านค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับละลานตาเลยก็ว่าได้นะครับ เลือกกินกันแทบไม่ถูกเลย อิ่มพุงกางกลับไปเลยทีเดียว
คลิปนี้นะครับพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ จังหวัดหนองคายนะครับอยู่ในบริเวณของมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคายนะฮะ นี่ ข้างในนี่ รู้ข้อมูลว่ามีอุโมงค์ปลาบึกด้วยนะครับอุโมงค์ใต้น้ำ จะได้เห็นปลาบึก ตัวใหญ่ๆ นี่ไปดูค่าเข้ากันก่อน ค่าเข้า ผู้ใหญ่สามเอ้ยห้าสิบบาทนะครับเด็กสามสิบบาท
ด้านในนี้เขาจะแบ่งพื้นที่เป็นสองชั้นนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นพวกสัตว์น้ำที่เป็นสัตว์ทะเลนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสัตว์น้ำจืดนะครับแล้วก็จะเดินผ่านอุโมงค์เนี่ยฮะที่จะเป็นไฮไลท์เลยนะฮะเป็นอุโมงค์ปลาบึกนะครับแล้วก็รวมทั้งมี ปลาประเภทอื่นด้วยนะที่เป็นแบบสัตว์น้ำจืดนะครับที่พบในแถบแม่น้ำโขง นะครับหรือว่าในประเทศไทยนะฮะนี่จะเห็นว่ามีปลาบึกเยอะแยะไปหมดเลยนะ ไม่ได้มีตัวเดียวนะครับมีเป็นฝูงเลยแล้วมีฝูงปลาตะเพียนด้วยนะครับ นี่ตอนนี้เขากำลังให้อาหารปลาอยู่นะครับมีฝูงปลาตะเพียนมากินด้วย
โอ้ยดูตัวใหญ่อยู่ข้างบน
ก็สำหรับพวกเรานะครับค่อนข้างตื่นเต้นมากๆนะการได้เห็นฝูงปลาบึกแบบนี้นะปกติเราก็รู้กันว่าปลาบึกเป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่นะครับเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในแม่น้ำโขงนะครับแต่ว่าเราไม่เคยเห็นตัวแบบ มันตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วว่ายน้ำอยู่เป็นฝูงขนาดนี้นะฮะ มันเยอะแล้วก็สวยมากทีเดียวนะครับถ้าใครอยากเห็นปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เยอะขนาดนี้นะมาเที่ยวที่นี่ครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะ ที่อันนี้ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะครับ ห่างจากตัวเมืองหนองคายประมาณสักสิบกิโลได้นะครับ ก่อนเข้าเมืองครับนิดนึง แล้วก็ร้านอาหารค่ำนะครับ มื้อนี้นี่อยากจะแนะนำร้านโจ๊กเก่าแก่ของจังหวัดหนองคายร้านหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าร้านโจ๊กพันปีนะครับ จริงๆไม่มีป้ายชื่อร้านติดอยู่ด้านหน้าร้านนะครับ แต่ว่าคนหนองคายเขาจะเรียกกันแบบนี้นะครับ ก็เป็นร้านที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นิดนึงนะฮะ ต้องจองโต๊ะล่วงหน้านะครับ ถึงจะมีโอกาสได้กินเนี่ย และเขาจะมีเวลา ฟิกบอกเราเลยนะว่า ว่างช่วงไหนมากินได้ อันนี้เราจองไว้ล่วงหน้าเลยครับเนี่ย
แล้วก็มีไข่
นี่ครับ แต่ว่าอร่อยจริงๆนะ
โจ๊ก อุ๊ยอันนี้แบบโจ๊กรวมครับ
เอาละครับ เดี๋ยวผมลุกไปถามเบอร์โทรศัพท์ร้านให้นะครับ
สี่สอง
ศูนย์สี่สอง
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
จ้ะ
ครับผม โอเค มาเครื่องนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าจ้ะ
อ๋อ โอเค เหมือนกับเมื่อกี้ใช่ไหม จะได้ จองเวลาถูก โอเค ขอบคุณครับ
เอาละครับ สำหรับหนองคายก็แนะนำกันไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตอนเช้าเนี่ยเราก็กินอะไรกันง่ายๆนะครับ เป็นขนมปังไข่กระทะกาแฟนะครับร้อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อกันที่บึงกาฬนะครับ มีหลายจุดเลยแหล่งท่องเที่ยวของบึงกาฬนะครับที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวต่อที่ อี พี ตอนหน้านะครับ ตอนที่สาม